นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ 5 อันดับรถยนต์อีโคคาร์ราคาถูก เริ่มต้นไม่เกิน 350,000 บาทก็ออกรถได้ วันนี้มาดู 5 อันดับรถยนต์อีโคคาร์ราคาถูก เริ่มต้นไม่เกิน 350,000 บาทก็ออกรถได้แล้ว แต่ไม่เกิน 500,000 บาท ที่สามารถให้ความสะดวกสบาย ยิ่งในปัจจุบันนี้ ตลาดรถยนต์ในโลกของเรานั้นมีการแข่งขันสูงกันมาก และยังออกเทคโนโลยีใหม่ๆ มาแข่งขันกันเพื่อใช้ให้แบรนด์ตัวเองเป็นผู้นำทางด้านยานยนต์ ในสภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันที่ยังคงไม่ดีขึ้น บวกกับสภาวะไวรัสโควิด -19 ที่ยังคงไม่ได้เบาลงเท่าที่ควร ดังนั้นถ้าจะออกรถยนต์สักคันนั้น เป็นเรื่องที่ยากมากๆ ดังนั้นวันนี้เราจึงอยากแนะนำรถยนต์อีโคคาร์ที่ทนทาน คุ้มค่า มีความนุ่มนวล และเกาะถนน ไม่แพ้รถเก๋งขนาดใหญ่เลย นอกจากนี้ยังออกแบบได้ถูกใจคนรุ่นใหม่ มาพร้อมกับราคาที่สามารถเป็นเจ้าของได้ง่ายๆ ด้วยเงินเริ่มต้นเพียง 350,000 แต่ไม่เกิน 500,000 บาท เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปชมกันเลยครับ อันดับ 1 All New Suzuki Celerio 2020 GA MT ราคาที่ 318,000 บาท เซอร์ไพรส์กับความสามารถเกินตัวของ SUZUKI CELERIO พาคุณไปได้ทุกเส้นทาง ด้วยภาพลักษณะใหม่ของ Compact Car มาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด 1,198 ซีซี ที่เปี่ยมด้วยสมรรถนะดีเยี่ยม พร้อมทำให้ทุกที่เป็นถนนของคุณ โดดเด่นด้วยหลังคาสูงเกินคาด และห้องโดยสารกว้าง กว่าที่คุณตอบโจทย์ได้ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ ที่เน้นการประหยัดน้ำมัน และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษ ส่วนลดอุปกรณ์ตกแต่ง มูลค่ารวมสูงสุด 20,000 บาท หรือเลือกผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 1,999 บาท พร้อมส่วนลดพิเศษ 10,000 บาท สำหรับลูกค้าเจ้าของรถยนต์ซูซูกิและครอบครัว อันดับ 2 Nissan March 1.2S MT ราคาอยู่ที่ 420,000 บาท ด้วยรูปลักษณะที่โดดเด่น สวยโดดเด่นที่ Nissan March พร้อมที่จะสร้างความประหยัดประทับใจ ให้คุณได้มีดีไซน์แบบกระจังหน้ารังผึ้ง หลังคาสปอยเลอร์ที่ดูทันสมัย และไฟท้ายแบบ LED สะดวกสบาย หลังคาสูงโปร่ง ภายในกว้างพิเศษ พร้อมรับข้อมูลเสนอ Nissan Easy Pay พร้อมเริ่มต้นเพียง 1,700 บาท งวดที่ 1-6 ค่างวด 3,400 บาท นิสสันช่วยผ่อน 1,700 บาท จำนวน 6 งวด งวดที่ 7-60 3,400 บาท คำนวณจากเงินดาวน์ 25% ดอกเบี้ย 0.94% และงวดที่ 61 126,000 บาท คำนวณจากรุ่น March S MT ราคาที่ 420,000 บาท อันดับ 3 Mitsubishi Mirage ราคา 474,000 บาท ปลุกพลังไปกับ Mitsubishi Mirage ใหม่ แตกต่างอย่างมีสไตล์ และไปให้สุด มั่นใจกับระบบความปลอดภัย ประหยัดน้ำมัน 23.3 กิโลเมตรต่อลิตร ระบบความบันเทิง ระบบ Apple CarPlay รัศมีวงเลี้ยวแคบสุด 4.4 เมตร ดีไซน์ใหม่ เร้าใจสุด ตอบรับไลฟ์สไตล์ที่ไม่เคยหยุด มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 1.2 ลิตร 78 แรงม้า ที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 100 นิวตันเมตร ที่ 4,000 รอบต่อนาที และระบบวาล์วแปรผัน ช่วยให้เครื่องยนต์มีแรงบิดดีขึ้นในรอบต่ำ ทำให้เครื่องยนต์มีอัตราเร่งที่ดีเยี่ยม ประหยัดน้ำมัน ลดมลพิษ และรักษาสิ่งแวดล้อม อันดับ 4 Honda Brio V CVT ราคาอยู่ที่ 495,000 บาท Honda Brio ดีไซน์สปอร์ตทุกองศา สะดุดตาทุกมุมมอง โฉบเฉี่ยวทุกมุมมองในแบบฉบับอีโคคาร์อเนกประสงค์ 5 ประตู โดดเด่นไปอีกขั้นด้วยลุคแบบสปอร์ต มาพร้อมกดทุกสายตาด้วยเส้นสายที่ปราดเปรียว ลงตัวในไลฟ์สไตล์ที่เป็นคุณ สนุกทุกการขับขี่ เต็มที่ทุกเส้นทาง โดดเด่นได้ดั่งใจไปกับเครื่องยนต์ iVTEC 1.2 ลิตร 4 สูบ 16 วาล์ว และระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ใหม่ พัฒนาภายใต้ Earth Dream เทคโนโลยี ที่ให้ทั้งความแรง ประหยัดน้ำมัน และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยผ่านมาตรฐานมลพิษไอเสีย ระดับยูโร 4 พร้อมพวงมาลัย Power แบบไฟฟ้า EPS ที่ช่วยให้คุณควบคุมการขับขี่ได้อย่างง่ายดาย อันดับ 5 Nissan Almera 1.0L Turbo S CVT ราคา 499,000 บาท Nissan Almera มาพร้อมเครื่องยนต์ 1,198 ซีซี ที่อัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยี ควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวอัตโนมัติ VDC เทคโนโลยีออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชัน HSA กระจังหน้าแบบโครเมียม ไฟท้ายแบบ Signature Lights มาพร้อมไฟเบรก LED ถุงลมนิรภัย SRS คู่หน้า และทั้งหมดนี้ก็คือ 5 อันดับรถยนต์อีโคคาร์ราคาเริ่มต้นที่ไม่เกิน 350,000 บาทก็ออกรถได้